ร้อนอยู่อยู่อยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพอพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
เพิ่งกินข้าว
ห่วยห่วยเอาไปปรุง <laughs>
มากระทินมันคืออยู่ตาราง
มาเนี่ยนี่มากระถิน ไม่เห็นเหรอหญิง
หนึ่งยังน่ะ
ไม่เอาหมกมาไปใช่ใช่
สบายดีพี่น้อง ไผแมว
อืม
มันห่อนผัดมากินแกงหน่อไม้มันห่อน แกงใส่ผักขะแยะล้วนๆ แซ่บอยู่ แซ่บคือเก่าเห็ดเองแซ่บเอง
เป็นตาซี่ห้อย
ห่วยไผ่บ่ได้รับหรอวะเฮ้ย ห่อนกะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เจโบโทรหาว่ากินแกงหน่อไม้ไปบ่
ไป
กินของเฮาแล้วก็ไปกินอยู่พุ่น ถ้าเจ้าหากะแกะตอนเฮาต้ม ตอนเผยตำข้าวเบือน บ่ได้คือกระเล่งกระดอกฮะ
กินข้าวแล้วยังสิไป
เริ่มถามเพิ่นว่ามีเท่าบ่
มันเป็นอะไรมันออก มันสมัยอามาแต่ดอนนะบอก
ห้องบ่คือกันนะพันนี่
การจะเอิญมันยัง
เรียกแล้วฮะ ประเภทมันน่ะห้องบ่คือกัน
อืม เนี่ยจังหวะเขาเคยกินอยู่บ่จ้าค่ะเดี๋ยวว่ามัน
อืม
ก็เอิญมันออก
หอดเคยหอดคุด
ตัวซะน้อยอามาแต่ดอนมันเป็นหัวเป็นแผ่นนะบ่จัก โอ้
เป็นอะไรคือมันอีเพิ่มอยู่
มันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นหัวใหญ่เลย เนี่ยเคยเป็นเห็นกินทำไมเนี่ย
คือมันอีเพิ่มอยู่
เดี๋ยวกันโลด
อันเดียวกันเลยบ่
มันอยากคือคือเผือก มันเป็นเส้น เวลามันผุอะ
โอ้ยมาจำเนี่ยใส่ตู้เย็นของมันแล้วหะนะ
ยังบ่มีอีหยังเห็น
อืม
ชักลักกันเด้อ เรียกไปทางใครล่ะ
หาตรงเต่งเลยเนาะ
อืม ข้ามันกินได้ทั้งกิน
ไอ้พันจะห่อนอยู่
ฮอด
พัดลม
นอนอยู่
ฉันหอนแล้วลูก
มันเป่ามันไปแซ่บ
มันเย็นไวบ่
อืม ค่อยๆกินไป
ไปสิบ่ไปหมอค่ะบ่
อีอันนี้กับมอสอง
จดไลค์กับบ่ได้
มาสองแล้วบ่
ฮ้อน
อีม มสองมสองหรือมสามนี่แหละมสาม
เขาก็หาวแล้วเออพันเลย
มสามเนี่ย
ไปโรงเรียนตอนเกี่ยวเขาไผสิบ่หาว
เพื่อนก็ไปแล้ว อีแม่อ่ะ
โอ้ย
อีแม่น่ะ มันมาลงเหือ มันไปออกงานเถอะมันก็นอนอยู่ซึ่งนั่นไปแล้ว
โอ้ยอีเมมันสิยังมันมีครบหมดแหละเนาะ มันบ่ได้เฮ็ดก็ได้นะกะ
วัวกับมันเลี้ยงเองอ่ะ
ตอน
วัวมันก็ไม่มันปลามันคอนคอเห็น
เราพึ่ง มันได้เฮ็ดไปก็ได้อีอีเมน่ะเนาะ มันมีครบหมดเลย
ตอนนี้นะบ่เฮ็ดก็ได้คือคือว่าหั่นแหละ มันบ่มีไผผู้นแหล้ว
กันบ่เฮ็ด เขามากกับบ่
เฮ็ดเองบ่เป็นได้บาทนี่
เงินคำมันถิ่นใช่แม่มันถิ่นใช่
เฮาบ่เคยเด้
ห่วยเอาตัวบ่รอดเฮ้ย มันบ่เฮียนเฮ็ดตัว
มาคอมมันกับแม่ก็ได้ใช้
อันที่พ่อแม่บอกนะบ่แม่นบอกเงินยังดอกบ่แม่นบอกว่ายังเขาใส่อาจจะให้เจ้าของเอาตัวรอดบัด ในลูกในผัว
ไม่ขึ้นบัก
โย่ก็กินอย่างนี้
บ่กินก็บ่เป็นหยังเฮาสิกินเผื่อดอก
บักกินข้าวชาโบต่อไหม
บ่
ชาโบแล้วโทรมาบอกเขา
โอ้ยชะโบนะแกงแล้วบ่ปานนี้นะ อันบ่
เฮากินแล้ว
อันบ่เป็นสะทั่วลงไปชะโบ
ไม่มาทัวร์มาอย่าง
เอาทั่วลงไปแกงเหรอ
ฟังเสียงอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
กินน้ำกันน่ะแล้วป้ายัวๆอยู่
บ่ ถ้าไม่ทำร่างแกงนะแท้บ่เห็นบ่บ่ล่าง
แกงมาใหม่ไม่หอยมาชิ้นไข่
ไข่แกงหน่อไม้ใส่หัวจังไข่น่ะ
เลย
ไอ้
ใช้แกงหอยเด็ก
อืม
อันนี้เอาหอยใส่บ่ โอ้ย จะแซ่บแท้ผัก
หอยอันหอยมีน้ำมันได้เอาหายพันถอกลง
ตึ้งตึ้งนะ มันหน่วยอ้วนตุ้ยตุ้ยมัน คือน้ำไผ่
ซื้อน้ำพอใหญ่ยังเกาะ
เป็นยังมีปะ
พอใหญ่มี
ขอคือเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หึ
ขอคือเปอร์เซ็นต์เห็นแต่หอยเชอรี่
เดี๋ยวมันเบิด
อืม กับบาสเจ้าของเมื่อน่ะเราเห็นเป็นหุงเป็นหุงไว้อยู่
อะไรบ่
อืม
เห็นแต่หอยเชอรี่ยังจานเนาะ
ข้าวรถเห็นเพิ่นน่ะบ่ได้เห็น
เอาก็เอาหุงหนึ่ง
แมงวัน
อืม ห่อน <laughs> กินบ่ได้
อืมแซ่บ
เรายังบัด
ไปลง
กินแล้วเราไปอยู่โหลดเราเลยนะเราสิบหายมากูหาสิบบาท <laughs> ไปทำราคาแล้วก่อน
อยู่แล้วพอ มันต้องคุยราคากันแล้วพึ่งเลย ไปกันอยู่เมื่อบ้าน
เป็นตาที่อยู่กลับมาใหม่ของเก่าเนาะ
แต่สิโตนมัน จากแดนแม่แม่อยู่
เรารู้พมาตากเปีย โอ้โหเขาคือยังบ่มา
โอ้ยอยู่แต่แค่นี้
อันนี้ยังโหลดบ่แม่นบ่
เนี่ยก็สายเบรกแจ๊กบ่เรื่องหยังแต่
อืม
ใส่เบรกตัวใด รถใหญ่นะ
ไม่ใช่อืม
สายเบรกคือสายปั๊ม
ให้บี
เราขับมือนะเสียมันอื้ออื้อเนาะป่ะ
ถอยหลัง ถ้าคิดว่าชีมาล่างเลยชีมาล่างที่ชื่อเลยที่บ่ได้ว่ามันตายเลย
เราพาเขามาแต่ได้ลูกบ่
มันตายแล้วร้อยเหรอ
อืม
เอาสิจอดไปหัน ก็แล้วไปให้มาจอดอยู่นี้ไปไปเลยไป
มันจ่อย
สายปั๊ม
เช็คกองดอก
หมอคือสายหยัง
หมุนหมุน
ได้ผู้ชายอีกบ่
อืม
บักรถ
ฮะ
บักย่างตัวก่อน
โอเค
เดี๋ยวคุณน้อง
บัว
มันก็แล้วค่ะ
บัวกูก้อนน่ะ
บักรถน่ะกันเนาะกะลอย
มันก็แล้วค่ะใครเขาเอิ้นพ่อบอกแรกบ่จ้ะ
บักแรกบ่
อืม ถ้าเขาจะพ่อบอกแรกค่ะฉัน
อืม ไผเอาโหลดหาไปขี่นะเออพัน
ได้หูเด้อ
อย่าลืมล่างเด้อคิดแล้วเหรอ
หืม
ใครอยู่ดอกมันบ่มีขี้ต้มปานใดมันแห้งอยู่
คิดเลยอย่าลืมล่างเด้อวะ
หืม
มาล่างมันหาย
ล่างนะ
ล่างรถเลย
อืมเอาโหลดไปขี่
เออ
จอดไว้จะดีก็จะไปที่
มันไพ่ใหม่ยังวะ
ให้ไหมหมอได้น่ะ
อืมน้ำบักลายนึง
มันคือเหม็นจ้ะ
อืมไพ่ใหม่ยัง
ให้มันหมอใช่ไหม
หมอมันบางเลยให้มันหมอ
เอาไปน้ำปูม
มันเป็นขาบในหมอ
มันเคยไปไหมบ่
หัว
คืนนี้เขายังมาหนึ่งเผือก
โอ้จะแม่นนั่นแล้วขามันออก
เป็นชิปเพื่อแล้ว
กลิ่นมันออกบ่ทันได้ร้อน
ไม่ทราบเป็นกันถึงเขานะ
อาหารกันหนึ่งมั่นอยู่นี่
อืม
ใหม่ยังไงยังเถื่อนเลยว่าห้องกับมือคืน
อืมหนึ่งไม่เลยเนี่ย
ไม่เลยเสียเลย
เมื่อเก้าใส่หอยอยู่
มันบอก
อืม
ให้ใหม่มองหัวเขาบอก
อืม
หนึ่งมือแรกมันก็มิ้นแต่
ไม่ยังได้หนึ่ง
อืม
ยังรถพอค่ะ
เขาจะไพ่ใหม่หมอ
ไหนใหม่มากินกันเชิงบ่จัก
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
กินเหรอ
ได้แล้วเดี๋ยวเราเห็นยังกิน
ไม่แม่นะนี่นะ ผมไม่กินของเขา
ถ้าว่าเขาใส่น้ำลายอยู่นะที่จะไหมไว้ฮะ
ปุ่มเนาะ
อือหือ
เก็บรถไฟเลย ตอนแรกบ่หายหมูบิดมันแบบบิด
มาเด้อมาเด้อ
น่ะ
ต้มไก่
เขาหาตอดมันบ่มีมันมีตัวนั้น
กินข้าวมา
ไก่ผูเขียว แกงไก่ผูเขียว อืม อืม
ห่วยคันมันบ่ตายได้สีแกงได้
เคี้ยวอยู่กับคุณละห้อง
ไป มันบุกไปข้างๆนะ เอิ้นบอกเขาแน่
ว่าสมัยนี้ใช้อย่างกินไหม
ไม่นี่หมดแล้ว
อายมันออกมันบ่ทันได้ร้อน
มันมันหัว
ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้า